ค่อนข้างที่จะ เล่นยากครับเกิดขึ้นมามีบาฟ้าผ่าอยู่ฮารุควินแล้วไปแล้วไปวิ่งจบเกมก่อนดีกว่าปัดลงมาตรงนี้คีบหมดหรือเปล่าคีบยังไม่หมดแล้วคีบถึงด้วยแล้วเรียบร้อย สามศูนย์ จากไฮดราครับ
และ
เอาชนะไปได้และ จี ดี บวกสามเต็มๆครับ
เน้นๆครับมาแบบ full score ครับ <laughs> สั่นสั่นเจไดสั่นบอกว่าเมื่อกี้ใช้เวทมากเกินไป โอ้นะแท็กมือแหมนับอยู่บนหัวกัน เอ็น ซี กัน เอ็น ซี แท็กกับจักรพรรดิอื
อืม
มแวบๆกันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วเดนวินัยนี่คนจริงยิงแต่บ้านเลยครับพอคลิปเข้าปุ๊บหลอดข้างล่างหมดครับซอยอย่างเดียวเลย แหมไวโอเลตครับยิงคนไม่รู้เจ็บหรือเปล่าจะยิงบ้านจนแตกได้
โอ้โห
เนี่ยก็ถือว่าอดทนมาดีและรอจังหวะได้สวยครับฝั่งไฮดราและเลือก จังหวะเล่นได้เหนือความคาดหมายของฝั่งตรงข้ามฮะ
ใช่ครับ เหนียวกว่าจริงๆนะนะครับในเรื่องของจังหวะรับ wave ตรงกลางนี่เหนียวไว้ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็จังหวะที่ trade ได้เนี่ย ค่อนข้าง trade ได้ดีกว่าจริงๆครับสำหรับตัวทางไฮดราเกมนี้นี่เอาจริงผมว่าส่วนหนึ่ง
อืม
เจได
อ่าใช้ได้
คือไม่ได้แบบ
โอ้ผมว่าส่วนใหญ่เลยแหละ
ไม่ได้ห่วง ulti อะไรด้วยนะคือก็จ่ายจ่ายไปเอาให้เขาแบบเลือดไม่เต็มเผื่อแบบเขาไม่กล้าเล่นเพราะตอนนี้เราแบบเน้นแบบประประคองตัวไปก่อนนะครับ
อืม อ่า ครับ แล้วก็
โอ้
ไม่ได้โดนเล็ง target แรกๆครับเพราะว่าเขาโฟกัสที่ดารุไนที่
ใช่ครับ
damage หลังๆมันแรงมาก
อ่า ถูกต้อง
เออคือมันยิงแล้วมันสะดุ้งไปถึงด้านหลังครับ
อืม
ทำให้แบบว่าพอเล็งที่ดารุไนอย่างเดียวเจไดโอ้โห Thunderclap ติดรัวๆแล้วยิ่งถ้า
ใช่ครับ
Thunderburst last shot ได้นี่หมุนโอ้โหไม่รู้จะเจ็บยังไง
ก็คือช็อตการันตีได้ก๊อตก็คือตั้งแต่ตัวของช้างเลยครับคือมันเป็นเหลี่ยมที่อีกนิดเดียวจะโดนเปิดตาแล้วแหละจากการเอ็นซีแต่ว่าช้างเนี่ยเดินเข้าไปไม่ได้มีตัวของก่อเกิดด้วยนะครับไม่ได้เซตเซนเนลไว้ตรงนั้นน่าจะกำลังจะไปเซตแหละ
อืม ฮะ
แต่ว่าโดนสวนกลับมาแล้วพอโดนตรงนั้นปุ๊บเหมือนฟูเซนเองทุบมะข้าวเล่นละ
แวบเดียวอ่ะ อืม
ไปโดดใส่แต่ดุนายเห็นว่าแต่ดุนายยังไม่ได้ออกก่อเกิดแต่ว่าก็ไปสับตอนที่โดน
ฮะ
ตัวของซินเดอเรลล่ากับพีปั๊มเขานั่นแหละนะครับสุดท้าย่ก็เสียเวลาอยู่ดีแล้วก็ได้ซินเดอเรลล่ามาใช่เพื่อนเข้ามาบีบทันนะครับเป็น
ใช เพื่อนมาทัน
สามศูนย์ ครับบวกสามเต็มๆ จี ดี ตรงนี้ของไฮดราครับ
มาสวยเลยครับสำหรับฝั่งของไฮดราฮะ โอ้สองเกมแรกนี่เรียกว่าคือมันมีเหวี่ยงมาตลอดนะ
อืม
อ่าแต่เกมนี้นี่คือแบบเหวี่ยงสุดและสาม เอ็ม วี พี สำหรับเจไดใจดีจุ๊บเหม่ง นี่ฮะมีท่าไหมมีท่าทูเลนซิสรับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไอ้เจ้า
นี่เขาชูเลขสามไงแบบยิง skill หนึ่งสามทาง
อ๋อ จะจะชา
เออ
ตายไปรอบเดียว
ใช่
สำหรับเกมนี้เล่นสามเกมตายตัวเดียวอะ
โอ้โห ครับผม
damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาไม่ใช่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เออเนี่ยมีส่วนร่วมมาเกม
คิวพาร์ติซิเปตเออ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตกใจเลย
เรียกว่า
ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีบทบาทที่สำคัญ
อ่าใช่คือเกมนี้ด้วยความที่ตัวของฟูเซนเองถ้าดูจากหน้า draft เขาก็พยายามที่จะ poke ขยับโซนไปข้างหน้า poke ขยับโซนไปข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยคืบหน้าไปขนาดนั้นเท่าไหร่ คือไม่ได้ซ้ายขวาก็จริงแต่ว่าอย่างที่เห็นเลยคือไฮด้าก็พยายามจะเหนียวกลางไม่ยอมให้ object เพิ่มเติมที่จะแบบอาจได้ดันต่ออะไรเงี้ยยิ่งตอนที่แบบอพนิตตัวของไอซีได้ตัวของมังกรใหญ่ตั้งแต่ตอนตอนแรกไปก็ดูจะต้องมาตั้งเซตกันใหม่สำหรับทางฝั่งของฟูลเซนแล้วพอมันเล่นยากภาพรวมมันเล่นยากก็พยายามที่จะอ่ะฝืนตัวของฮาร์ลีควินเองจังหวะหลายๆครั้งเองสับคิงส์กอรี่บ้างไถตัวของ
อืม
forward charge บ้างพีเจเบ่งพีเจเบ่ง
เออ
ไม่แทบจะไม่เจ็บขนาดนั้นเลย
ใช่ คือมันก็มีจังหวะที่ พี เจ เบ่งแล้วไม่สำเร็จนะ เบ่งแล้วแตกก็มี
อืม
แต่มันน้อย
ก็ช่วง late game ใช่ช่วง late game มาก็ damage มาเริ่มอันนั้นแล้วถ้าสมมติว่าหลุดจากจังหวะที่ชาร์จหรือว่าแบบกด skill ที่แบบว่าการ damage อะไรเงี้ยก็มีโอกาสล่วงได้เหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละแทบจะต้องบอกว่าตัวของไฮด้าดูจะดึง
อะฮะ ใช่ อา
เขาเรียกว่าข้อผิดพลาดของตัวเองอะ
ครับ
แล้วกลับมาตั้งสติได้ได้ไวกว่า
คือ ใช่ คือเจ็บแล้วจำ อาเจ็บแล้วจำมาแล้วไม่ทนซ้ำ
เออใช่ ใช่เพราะอย่างที่เห็นเลยคือก็มีบางมีช็อตที่อาจจะดูในตรงกลาง
ๆ อะฮะ
flick ยิง
เออ แบบคือเข้าไปแบบ
คือเข้าใจว่าต่อ damage
ใช่ อยากจะเข้าเพราะว่าคือ พี เจ อะเข้าสวย แต่ว่าไม่มีคนทำ
อืม
damage เพราะที่เหลือมันกำลังมา
อืม ใช่แล้วมันมันเหมือนมันขาดทีนึงมั้งผมจำไม่ได้ว่าเป็นชาร์กหรือว่า aggressive นะที่เหลือนิดนึงอะไรเงี้ยออกมานอกระยะแล้วก็กะว่า
เออ ช้างช้าง อืม
flick ยิงแต่ว่าก็
แต่ไม่ได้คิดตอนกลับ
ใช่
อืม
<laughs> ตีตั๋วไปแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าขากลับยังไงดี
เนี่ย อา คือแบบว่าพอปกติเนี่ยฝั่งของ Full Sense จะเห็นหน้าแต่วัว
อ่า
เออ แต่ว่าอยู่ดีๆข้างๆวัวก็มี carry โผล่มาอ้าว
อืม
หันดิครับ
ใช่นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในจังหวะหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายภาพรวมมันก็ยังแบบไปเรื่อยๆได้แล้วก็อย่างที่เห็นเลยคือเกมนี้การ
อืม
เอ็น ซี สำหรับผมคือโผล่ตัวออกมาให้โป๊กค่อนข้างน้อย
ใช่
อ่าเพราะว่าพอโผล่ตัวมาให้โป๊กค่อนข้างน้อยปุ๊บอ่า
เออ
item แล้วก็ผมว่าเรื่องของระดับ item เขาค่อนข้างฉลาดด้วย
อืม
พอเป็นมุรามาสะมาล้มแท้งสองตัวในฝั่งของฟูเซน
เออ
เขาเคียวต่อเลย
คือเคียวเลย
อืม
ใช่นะครับ แล้วเคียวทำให้เขามีโอกาสได้ยื้ออีกแป๊บหนึ่ง เพราะ
อืม
skill ทุกอย่างมันดูดเลือด แล้วก็ด้านบนนะที่แบบไป punish แย่งปั๊บได้นี่ โอ้โฮ
อืม
ก็สูญเสียความมั่นใจเหมือนกันนะ
อ่า
เออชะโงกครับ
ใช่
แต่ว่ามันได้รอบเดียว
ใช่
เออ อีกรอบหนึ่งก็เริ่มแบบหวาดระแวงแล้วอีกฝั่งหนึ่ง
เออเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงแล้วว่ามุมนิดนึงจังหวะชักปุ๊บเปิดพอดีเปิดตา
ม ไม่มัน ใช่ แล้วดวงตามันขึ้นหัวแวบหนึ่ง แล้วแบบฮาร์ลีควินอะไรวะเมื่อกี้แวบๆ
เออ
ไหนลองลากเข้ามาดิ
เออ
อ้าว แล้วเจอ
เออนึกว่าตาฝาดเออที่ไหนได้ของจริงนี่นา
อืม ของจริง
เออนะครับโหแต่ว่าท่วมท้นครับสำหรับทางฝั่งของไฮร่านะครับเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เกมครับเกมจี
นะครับ เห็นว่า ใช่
ดี แบบเต็มๆไปเลย
และคู่หน้านะครับ ที่เป็นคู่สุดท้ายนะครับ หมูเจอกระต่าย
อืม
โอ้ อีอารีนาเจอเบคอนไทม์นะครับโอ้โห
ครับ
ซึ่งในเลกแรกก็จะเป็นเบคอนไทม์ที่ชนะไป เพราะว่าเบคอนไทม์ในเลกแรกไม่แพ้ใครเลย
ถูกต้อง ใช่ครึ่งแรกเป็น
นะครับคิดง่ายๆเอ้า
สามศูนย์ ด้วยอ่าใช่ครึ่งแรกเป็น สามศูนย์ ด้วยนะครับที่เบคอนไทม์ชนะตัวของอีรีนามาก็ต้องรอดูว่ารอบนี้เพราะเองก็ถือว่ายังอยู่ในโซนของการลุ้น top four ด้วยแล้วก็
ใช่